ปุ๊บก็ก็
สองตัว
อ๋อสองตัว อันนี้อันนี้ก็โอเคอยู่นะ อบอุ่นอยู่นะ
อันนี้อยู่ข้างหลัง
อืมอันนี้ก็สวยอยู่เนี่ย
เอ๊ะแล้วมัน ลมพัดมามันปลิวไปเหรอ
อืมไม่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 น่าจะปลิว เป็นไหมพรมเนี่ยอันเนี้ย เนื้อก็นุ่ม
แล้วมันจะ มันจะร้อนเหรอ
ๆนะ
ข้างในก็มี
เต็มไปหมดเลย อืม นี่อันนี้ก็เยอะก็เต็มเลยเนี่ย ใบนู้นก็สวยเนาะ
นู่นน่ะก็สวยเนาะ
อืมมีมีมีหลายใบเลยแหละ
เดินเข้าไปเอา
ไม่ต้องไปตอบมันนะ
สองร้อย
อืม พอลดที่แล้วเนี่ย เหลือสองร้อย
แล้วหนูไม่เอาแล้วฮะ
ไม่เอาฮะมีแล้ว อืม
หนูละ